แสงดาวผุดลุกผุดนั่งอยู่ในห้องรับแขกตั้งแต่บิดาคว้าแหวนมั่นใส่กระเป๋าแล้วผุนผันขึ้นรถยนต์ซึ่งนายแช่มเพิ่งกลับมาจอดรออยู่ริมบันไดหน้าตึกต่อจากนั้นรถก็แล่นออกไปโดยที่บิดาไม่ได้พูดอะไรกับเธอจนคำเดียวเธอคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่าท่านเอาแหวนมั่นไปทำไมจะว่าคืนให้อำนาจก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอเพราะท่าทางของบิดาไม่ได้แสดงออกให้เห็นถึงความโมโหฉุนเฉียวจะว่าเอาไปเปลี่ยนเพชรให้ใหญ่ขึ้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะไม่มีความจำเป็นต้องทำเช่นนั้น เดินวนเวียนเหมือนชะมดติดจั่นอยู่หลายเที่ยวจึงขึ้นบันไดไปยังชั้นบนที่ห้องของเธอเปิดวิทยุฟังได้สองสามเพลงก็ปิดคว้าแมกกาซีนต่างประเทศมาเปิดดูรูปภาพพลิกไปพลิกมาก็เหวี่ยงทิ้งงุนงานอยู่พักใหญ่จึงลงมาข้างล่างล้มตัวลงนอนบนโซฟาสองมือประสานไว้ท้ายทอยตามองเพดานยังครุ่นคิดวาดมโนภาพไปต่างๆนานากระทั่งหลับผลอยไปมาสะดุ้งตกใจตื่นเอาเมื่อได้ยินเสียงแตรรถยนต์บิดากดเรียกให้คนใช้เปิดประตูจึงลุกขึ้นนั่งคอยรับหน้าด้วยความไม่สบายใจแต่พอเห็นใบหน้าบิดาไม่เคร่งเครียดขณะก้าวเข้ามาในห้องรับแขกก็โล่งอก ไปไหนมาคะคุณพ่อพี่พัดตบหัวลูกสาวอยุธยาเธอขมวดคิ้วเอ๊ะไปหาใครเจ้าสัวเอี่ยมมีธุระอะไรคะ เขาฝืนยิ้มก่อนย่อนตัวลงนั่งข้างๆ ปล่อยลูกนกลูกกาเป็นอิสระสักที ในตาแสงดาวเบิกโพลงหมายความว่าใช่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลูกอ้อหมดพันธะกับอำนาจแล้วคุณพ่อทำไมเสียดายเหรอเปล่าค่ะเธอตอบยังใจลอยพ่อยอมให้เขาเป็นฝ่ายถอนมั่นเราก่อนไม่ได้เด็ดขาด แสงดาวกอดบิดาซบหน้าลงกับอกแล้วปล่อยโฮ อ้อผิดไปแล้วค่ะอย่าร้องไห้ลูกยังไม่สายจนเกินแก้ทำยังไงคะเอารถไปรับพลมาพบพ่อ เธอตกใจจนตัวสั่นเพราะนึกไม่ถึงว่าจะได้ยินคำพูดเช่นนี้ ขืนปล่อยให้ลับลับล่อล่ออยู่อย่างเดิมพิพัฒน์กล่าวอีกพ่อเสียชื่อแย่ กำลังใจของแสงดาวดีขึ้นโทรศัพท์เรียกตัวก็ได้ค่ะเธอก้มหน้าพูดอยู่ที่ไหนแสงดาวอึกอักอยู่ครู่จึงบอก โรงงานทำแหนบบางนา ฮะ ผู้เป็นบิดาอุทานเสียงดังโรงงานพ่อนี่นะค่ะ หญิงสาวตอบเบาๆพิพัฒน์หัวเราะออกมาโดยไม่รู้ตัว <laughs> สนุกกันใหญ่เข้าทำงานนานแล้วเหรออ๋อเพิ่งฝากอนพดลเมื่อวานนี้เองค่ะ เขาปราดไปที่โต๊ะโทรศัพท์แล้วหมุนเลขหมายโรงงานสุขสันต์บางนาก่อนกรอกเสียงลงไป ผู้จัดการอยู่ไหม ใครจะพูดด้วยครับทางโน้นย้อนถามพิพัฒน์ สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการกรุณารอเดี๋ยวครับเพียงครู่เดียวก็ได้ยินเสียงพูดมาตามสาย ผมนพดลไงสบายดีเหรอครับขอบพระคุณท่านล่ะครับเรื่อยๆไม่เจ็บไม่ไข้ท่านมีอะไรจะให้ผมรับใช้บ้างครับงานทางนี้เรียบร้อยดีเลยเอเจนต์สั่งเพิ่มจนผลิตแทบไม่ทันแล้วครับพิพัฒน์ยิ้มแก้มแทบปริรักษาคุณภาพไว้นะอย่าให้เสียชื่อ ขอให้รักษาคุณภาพไว้นะอย่าให้เสียชื่อเสียง รับรองครับ ดีแล้วสิ้นปีจะพิจารณาเรื่องเงินเดือน เป็นพระคุณยิ่งครับ บอกคนงานทุกคนด้วย ครับ เขาชำเลืองไปทางแสงดาวเห็นจ้องตาแป๋วจึงกรอกเสียงถามดังๆอยากถามอะไรหน่อยเมื่อวานรับใครเข้าทำงาน เสียงทางโน้นตอบตะกุกตะกัก อ่าอ่า ชื่อพลนามสกุลภูเทพครับ พิพัฒน์อมยิ้ม รับไว้แผนกไหน ให้ช่วยทางบัญชีครับ ท่าทางเป็นยังไง ไม่เหลวรู้สึกคล่องแคล่วดีทีเดียวครับ มีตำแหน่งอะไรว่างอีกมั้ง เงียบไปครูจึงมีเสียงตอบมา ผู้ช่วยสมุห์บัญชีครับ คุณอนันต์ได้เงินเดือนเท่าไหร่ สามพันครับ เขานิ่งอึ้งอยู่ครูจึงพูดต่อ บรรจุพลวันนี้เลย ตำแหน่งผู้ช่วยเหรอครับ มีอะไรขัดข้อง เปล่าครับแต่ว่าเขาสำเร็จแค่วิทยาลัยการบัญชีเท่านั้น พิพัฒน์เกาหัวยิก ไม่สำคัญหรอกนะขอให้ทำงานเป็นก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นปัญหาครับหากเป็นความประสงค์ของท่าน ตั้งเงินเดือนให้ สองพันห้าร้อย ครับ แล้วจ่ายล่วงหน้าสามเดือนเขาจะได้เอาไปตัดเครื่องแต่งตัว ผมงงจัง <laughs> ผู้ออกคำสั่งหัวเราะกินยาหอมซะแล้วบอกมิสเตอร์พลให้ไปพบที่บ้าน เดี๋ยวนี้เหรอครับ ใช่เลิกกันนะ พอนายพิพัฒน์วางหูโทรศัพท์ก็รู้สึกมีมือมากอดที่เอวแน่นแสงดาวนั่นเองคุณพ่อขาแสงดาวพูดเสียงเครือกรุณาอ้อเหลือเกิน ผู้เป็นบิดาประคองพาไปนั่งโซฟาแล้วพูด เพื่อความสุขของลูกที่เปรียบเหมือนดวงใจพ่อ เธอก้มหน้าน้ำตาหยดแต่อ้อไม่ได้ทำตัวให้สมกับที่พ่อรักเลยกล่าวจบก็ยกมือขึ้นปิดหน้าสะอึกสะอื้นเขาโอบแสงดาวเข้ามากอดอย่าร้องไห้นะต่อไปนี้ขอให้ลูกสบายใจได้หญิงสาวลดมือลงมองบิดาแล้วถามคุณแม่ทราบเรื่องหรือยังคะเขาพยักหน้าคงโกรธอ้อมากเสียงเธอแผ่วเบาน้ำตาเริ่มไหลรินพิพัฒน์ควักผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋ากางเกงออกมาซับน้ำตาให้ลูกสาวพลางบอก ลูกทำเฉยๆซะก็แล้วกันพ่อรู้นิสัยแม่เขาดีไม่เท่าไหร่หรอกนะ หญิงสาวซบหน้าลงกับอกบิดาอ้อรักพ่อมากมากไม่จริงมั้งแสงดาวตอบด้วยเสียงหนักแน่นจริงค่ะแต่คงไม่เท่าพลเขาแย่หญิงสาวพาจากบิดาแล้วเถียงคนละอย่างกันนี่คะ <laughs> พิพัฒน์หัวเราะชอบใจ เรื่องพลพ่อจะจัดการให้เมื่อถึงเวลา แสงดาวกราบลงที่ตักบิดาเขาลูบศีรษะเธอยังเอ็นดู เมื่อเช้าอ้อทานข้าวนิดเดียวใช่ไหมเธอลุกขึ้นนั่งค่ะไปล้างหน้าล้างตาซะแล้วแต่งตัวไปกินข้าวกับพ่อ หญิงสาวมองไปที่นาฬิกาเรือนใหญ่ตรงมุมห้อง โอ้โหบ่ายสองโมงแล้วคุณพ่อคงหิวแย่ไม่หรอกยังอิ่มใจอยู่เลย เธอยิ้มยังสดชื่นพลางยื่นหน้าไปหอมแก้มบิดาไปภัตตาคารเลิศรสข้างบ้านเราดีไหมคะเขาพยักหน้าดีเหมือนกันไม่ได้กินมานานแล้ว หญิงสาวลุกขึ้นยืนงั้นขอเวลาอ้อห้านาทีค่ะกล่าวจบก็วิ่งตื่นขึ้นบันไดไปชั้นบนอย่างรวดเร็วพิพัฒน์มองตามแสงดาวพลางถอนใจอย่างโล่งอก เพราะคำสั่งสอนของพิพัฒน์ที่ว่าจงประพฤติแต่สิ่งดีงามไม่ผิดกฎหมายและศีลธรรมควรเว้นการกระทำอันชั่วร้ายซึ่งก่อความเดือดร้อนให้แก่สังคมจึงทำให้พลภูเทพขยันหมั่นเพียรต่องานในหน้าที่ฝึกฝนหาความรู้ใส่ตัวยิ่งขึ้น เมื่อเลิกงานตอนเย็นเขาก็ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนอกจากวันเสาร์อาทิตย์จึงมาหาแสงดาวที่บ้านโดยไม่ออกไปเที่ยวไหนเลยทั้งนี้พลต้องการทำคะแนนให้ตัวเองเพื่อให้บิดามารดาของหญิงที่เขารักเห็นใจ ชั่วระยะเวลาเพียงสองเดือนลูกหนี้ของโรงงานอุตสาหกรรมแหนบสปริงสุขสันต์ก็ลดน้อยลงไปทุกทีเพราะพลติดตามทวงบัญชีเก่าที่ค้างค้างอยู่โดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเขาเดินทางไปเก็บเงินลูกค้าที่ลาวและเวียดนามใต้หลายครั้งซึ่งก็ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยกิจการของโรงงานนี้จึงเจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับเขายังขออนุญาตนายพิพัฒน์ให้เพื่อนคู่หูสองคนคือหล่ออาซีและตุ๋ยดินแดงเข้าทำงานเป็นช่างในบริษัทด้วย การปฏิบัติงานของพลที่พิพัฒน์ได้รับรายงานจากนพดลนั้นสร้างความพอใจให้แก่เขาเป็นอย่างมากจนกระทั่งหลังอาหารค่ำวันหนึ่งขณะที่พิพัฒน์และจิตทวินนั่งปรึกษาหารือเรื่องต่างๆแต่เพียงลำพังเพราะแสงดาวขอตัวขึ้นไปดูโทรทัศน์ในห้องนอนผู้เป็นสามีได้เอ่ยออกมาว่า พี่อยากให้ยายอ้อแต่งงานสักทีจิตทวินหันไปมองหน้ากับพลเหรอคะแม่จิตมีความเห็นอย่างไร ใส่ตะกร้าล้างน้ำขายให้คนอื่นได้ไหมล่ะพิพัฒน์หัวเราะ ก็นั่นน่ะสิแล้วถามฉันทำไมอ้าวเขาลากเสียงยาวก็เราเป็นผัวเมียกันนี่นะเธอค้อนควับ แล้วที่คุณไปถอนมั่นไม่เห็นบอกฉันสักคำ สามีกลืนน้ำลายฝืดๆก่อนเถียงว่าวันนั้นแม่จิตมอบให้พี่จัดการตามแต่เห็นสมควรแล้วนะ <laughs> เธอยังไม่หายงอนนึกว่าจะหาทางออกที่ดีกว่านี้เขาถอนหายใจดังเฮือกก่อนกล่าวว่าไม่มีทางเลือกเพราะยายอ้อต้องมีผัวเพียงคนเดียวงั้นอยากได้ใครเป็นลูกเขยก็ตามใจคุณ เท่านั้นเองตำแหน่งของพลภูเทพจึงเลื่อนขึ้นไปรองผู้จัดการโรงงานแหนบสปริงสุขสันต์ในวันรุ่งขึ้นทั้งๆที่ตำแหน่งนี้ไม่เคยมีมาก่อนแต่นพดลก็ไม่ประหลาดใจเพราะพิพัฒน์เรียกไปกระซิบว่าชายหนุ่มซึ่งตนอุปถัมภ์ค้ำชูมาแต่ต้นนั้นคือลูกเขยในอนาคตของท่านผู้อำนวยการ แล้ววันมงคลสมรสก็มาถึงจิตทวินตื่นเต้นยิ่งกว่าลูกสาวเสียอีกมอบชุดทับทิมประดับเพชรมูลค่านับแสนให้แสงดาวแต่งกับชุดราตรีสีขาวส่วนตอนหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เธอแต่งชุดไทยสีทองซึ่งสั่งทอพิเศษสวยงามมากเกล้าผมและแต่งหน้างามผุดผาดเป็นอย่างยิ่งผลหน้าบานเป็นกะโหลกเคียงข้างตลอดเวลาผู้เป็นมารดากุลีกุจอสำรวจความเรียบร้อยทุกอย่างทั้งทางบ้านและที่โรงแรมดุสิตธานีสถานที่ประกอบพิธีและเลี้ยงในตอนค่ำ พิพัฒน์ยิ้มออกเมื่อเห็นเมียละพยศจนหมดสิ้นมีโอกาสจึงแอบกระซิบบอกลูกสาว เห็นคนปากว่าตาขยิบไหม <laughs> แสงดาวหัวเราะคิกเจ้าประคุณขอให้อ้อเกิดเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ทุกชาติไป พิธีสมรสเริ่มขึ้นแล้วเจ้าบ่าวสวมสูทสีเข้มงามสง่าเหมือนเงาะถอดรูปนั่งเคียงคู่กับเจ้าสาวบนตั่งลายทองด้วยใบหน้ายิ้มแย้มคอยรับน้ำสังจากผู้มาอวยพร ขณะที่บิดากำลังไปเชิญแขกผู้มีเกียรติอาวุโสท่านหนึ่งเพื่อเจิมหน้าแสงดาวหันไปบอกพล อย่าถอดมงคลออกก่อนอ้อนะจะบอกให้พลยิ้มครับกับผมเขาตอบเบญจวรรณและรัชนีเป็นเพื่อนเจ้าสาวในชุดไทยสีชมพูเหมือนกันยืนสงบเสงี่ยมอยู่เบื้องหลังแสงดาวส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวคือตุ๋ยดินแดงและหล่ออาซีซึ่งพลสั่งให้ไปลอกคราบตั้งแต่วันวานยืนขยุกขยิกอยู่ตลอดเวลากูเข็ดจนตายตุ๋ยพูดเบาๆทำไมวะคันไปทั้งตัวแล้วเหมือนใจกูเลยหล่อสนับสนุนไอ้ชุดสากลอัปรีอะไรเนี่ยกูไม่ขอใส่อีกเนคไทกูก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่รัดลูกกระเดือกกูหน้าเขียวหมดแล้วมึงขยายออกสิวะตุ๋ยแนะนำทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะอะไรวะกูดึงคอเสื้อเชิ้ตจนกระดุมขาดไปแล้วเว้ยเพื่อนคู่หูพากันหัวเราะและเสียงปูดก็ดังมาจากเบื้องล่างอย่างชัดเจนทองหล่อทำหน้าเลิกลักไอ้ตุ๋ยฮะมึงได้ยินอะไรไหมวะได้ยินอะไรวะกบคุณแจ๊ดละมั้งไม่ใช่มึงรู้ได้ไงวะกบกูเองไอ้ชิบหายไอ้หอกหักตดแล้วเสือกตีหน้าตายทำโยนบาปให้คนอื่นเหรอ อำนาจเอี่ยมวิไลเป็นแขกคนสุดท้ายเขายิ้มให้คู่บ่าวสาวก่อนหลั่งน้ำสังพลางอวยพร ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับขอบคุณค่ะถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันเขาพูดกับพลจริงไหมน้องชายขอบพระคุณครับ อำนาจสบตาเบญจวรรณทั้งคู่ยิ้มให้กันแล้วเขาก็เดินออกไป พอเสร็จพิธีบ่าวสาวลงจากตั่งแยกไปหาเพื่อนของตนที่ยืนอยู่เบื้องหลังแสงดาวรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นแหวนเพชรซึ่งเบญจวรรณสวมอยู่ในนิ้วนางข้างซ้ายเพราะจำได้ว่าเป็นวงเดียวกับที่เธอเคยสวมมาก่อน ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่เบญจวรรณก้มลงดูนิ้วตัวเองพร้อมทั้งยิ้มอย่างสดชื่น เช้าวันนี้เองไวจริงนะเขาบอกว่าต้องการหมอรักษาโรคอกหักโดยด่วนที่สุดขอแสดงความยินดีด้วยแสงดาวหันมาทางรัชนีแล้วถามเมื่อไหร่จะถึงตาตัวมั้งล่ะเนื้อคู่ยังไม่เกิดมั้งเธอตอบหน้าตาเฉยแล้วแสงดาวกับเบญจวรรณก็หัวเราะกันคิกส่วนทางฝ่ายเจ้าบ่าวบ่นกับเพื่อนทั้งสอง พ่อตากูไม่ควรตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยมึงหมายถึงอะไรวะตุ๋ยสงสัยก็จัดงานสหรูหราเปลืองเงินเปล่าๆก็ท่านกว้างขวางในวงสังคมนี่ว่าทองหล่อขานก็นั่นแหละแค่จดทะเบียนสมรสก็ดีถมไปแล้วไงมึงพูดอย่างนั้นวะก็กูแต่งงานกับเมียกูเองนี่ว่า